สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้อันจะพาเบิ่งอพาร์ตเมนต์ที่ใหม่อยู่ประเทศเยอรมันเนาะค่ะ ห่างจากสนามบินซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์ สี่สิบ นาทีเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอันพาไปเมือง <laughs> เนาะค่ะพี่น้องเนาะ หนาวค่ะ ก่อนอื่นเลยพาเมืองข้างนอกก่อนนะคะพี่น้องเนาะแป๊บหนึ่งพอดีมันมีน้ำ <laughs> ไหลผ่านอยู่เนี่ยนะ นี่เนาะค่ะนะ เราจอดรถไว้หันเนาะเราก็จะย่างลงมาแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก่อนอันพาเขาไปเมืองห้องพักข้างใน เมืองบรรยากาศข้างนอกกันค่ะพี่น้องน้อยๆ หนาวแห้งหนาวแห้ง สวยงามค่ะ ข้างนอกเราสามารถ นั่งได้เนาะค่ะเนาะ หน้าร้อนก็ ชนะอยู่เนาะอันว่าแต่ช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวเนี่ย มีประตูเปิดออกมาข้างนอก ระเบียงนอกบ้านมีสนามหญ้าด้วย อากาศดีค่ะพี่น้องอากาศดี อ้อมหมายถึงวิวสวยเนาะ ปาเดี๋ยวอันจะพา เขาไปเบิ่ง อพาร์ตเมนต์ข้างในกันเนาะค่ะเนาะ ไปเลยค่ะ ได้คืนละสามพัน สามพันกว่าบาทนี่แหละเนาะ เป็นเงินไทยสามสามเอ้ยเป็นเงินสวิตฟัง อ่า สามสามมื้อเนาะค่ะกะ อ่าสองร้อยกว่าเหรียญเนาะสองร้อยยี่สิบน่าจะเป็นสามพันกว่าบาทเงินไทยเนาะค่ะเขามากับแบบนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง มีหมองให้ไว้แจ็คเก็ตเรียบร้อยฮีตเตอร์เนาะค่ะ อยู่นี่ก็คือว่าเดี๋ยวอันจะ ให้ที่อยู่ไว้เนาะอยู่จากสนามบินซูริกแค่ว่า ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะ ขวามือก็จะเป็นห้องน้ำเนาะค่ะพี่น้อง แค่ว่าสี่สิบนาทีเนาะค่ะมีซักรีดด้วย อ๋อมีอ่าหม่องซักเสื้อผ้าเนาะค่ะพี่น้อง อ่าน่าอยู่แฮงค่ะพี่น้อง อ่าอันนี้ห้องน้ำเนาะ โอเค โอเค ไปออกไปเมืองข้างนอกวันนี้ บ้านก็จะเป็น living room เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันถือว่าโอเคนะ น่าจะขึ้นละสามพันกว่าก็ถือว่าโอเคเนาะค่ะ มีแยมมีขาดมีน้ำให้กินเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้อง kitchen อ อันนี้เป็นครัว สามารถ อ่า cooking cook ยังได้เนาะ เห็นบอที่ระเบียงข้างนอกที่อันในเมืองวังนังหันเนาะค่ะพี่น้องเนาะโอ้ยวิวสวยค่ะพี่น้อง หน้าฮ้อนนี่สิเป็นตาอยู่แห้งเนาะ แต่ก็จะเป็น ที่นั่งเล่นนะคะ television เดี๋ยวห้องนี้เป็นห้องอะไร อันนี้เป็นห้องอะไรอ่ะ ห้องเก็บของหน่อย store room โอเค ห้องเก็บของห้องเล็กๆ แล้วทีนี้ก็จะเป็น bedroom โอ้ ถือว่าดีกว่าอพาร์ตเมนต์ที่เราพักบางหันเนาะโอ้เสียดาย สามีฉัน ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ ถือว่าโอเคแฮงเนาะค่ะ อ่าสามคืนสอง สองร้อยยี่สิบสวิสฟรังต่อสามคืนเนาะค่ะ ห้องนอนนะคะมี วิวห้องนอนค่ะพี่น้อง โอเคกับพาชมแค่นี้แล้วค่ะเดี๋ยวจะ เมียนของเก็บของพักผ่อนก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ น่าอยู่ค่ะน่าอยู่เดี๋ยวอันจะเอาที่อยู่ไว้ให้เนาะ เอาที่อยู่ไว้ให้เนาะเผื่อใครอยากมาพักเนาะ สามสามมื้อกะ สองร้อยกว่าเหรียญสองร้อยยี่สิบสวิสฟรังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนั้นคุณสามีฉัน <laughs> โอเคค่ะ พ้อกันวิดีโอหน้าบ๊ายบายค่ะ